เนื้อแป้งก่อน
อันนี้เหมือนแล้วครับ เหมือนหมอจกตูดหมา ใส่ถุงมือ
ลองดูลองดู
พร้อมจกตูดเลย
เอ้ยนิ้ว
นิ้วหาย
อ่า
ถ้าทำนิ้วไม่ครบ
ลองดูลองดู
พี่นวดยังไงให้มันเท่ากันอะ
อันนี้เขานวดให้เข้าหรือนวด
ขอบไม่ต้องไอ้นี่นะ
มีขอบนี่ดิ
ไม่ตัวแป้ง
อ๋อ
เหมือนซิลิโคนเลย
นี่มันหน้าพี่อีกอะ
เหรอ
ใช่ เนี่ย เนี่ย อืมรู้จบแล้วบอก
จกตูด
ใส่ถุงมือ
อะไรอะ
อันนี้มันต้องขยายมั้ยพี่
ใช่ถ้าอยากรู้ว่าแข็ง
อืมนิ่มจริง ยืดเลย มันตีเหมือนโรตีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเจ๊แป้งค่ะ
อย่าว่าเอาโรตีไปแจกวัดบ่อยนะ
ขยายพื้นที่ก็ได้เพราะว่าแป้งมันถ้าขยายมาก็เลย อยากเอาพระแต่งหน้าได้ไหมคะ
แต่ง แต่งมาแล้วค่ะ
อ่ะ
คนละแต่งนะคะ
ไม่รู้
เล่นไม่ทันแล้วนะ นี่ครับก็อันนี้เราจะมาใส่นาปลาร้ากันนะครับ
ซอสซอส
เอาซอสเหรอเคยกินอะไรนะส้มตำไง
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะ
เว้นขอบที่เป็นน้ำแข็ง
ขอบนี้
ก็คือ
แล้วขอบอ๋ออ๋อ
ขอบเดียวค่ะ หาได้เลย
จะได้กินเลย
ไม่มีหน่อไม้สับเลยนะ
ชีสชีส
เอาชีสเหรอ
อันนี้คือต้องทานทั่วเลยใช่ไหมคะ
ทายด้วยเลยค่ะ
อันนี้อบเตาไหนเตานี้ใช่ไหม
เตานู้ค่ะตอนนี้อุณหภูมิยังไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้อีกนานไหมคะเตานี้
ตอนนี้ต้องรอให้อุณหภูมิมันคงที่ค่ะ
เตานี้มันเป็นเตารุ่นแรกก่อนเนี่ยพิซซ่าตัวเนี้ยนะมันยังไม่มีเตานำเข้ามา จะทำยังไงให้ได้พิซซ่ากินด้วยความอร่อยก็ต้องทำประกอบเตาขึ้นเองให้ได้เก็บอุณหภูมิได้400องศา400องศานี่คือเฉพาะพื้นเตานะ เพราะฉะนั้น การจะได้ความร้อน400องศาเนี่ยต้องใช้เวลาขั้นต่ำอยู่ที่3ชั่วโมงใช้ฟืนอย่างเงี้ยนำ3ชั่วโมงแต่หลังจากที่เรามีเตานำเข้ามาไอ้ตัวนั้นใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว
อ๋อ
ให้ได้ความร้อน400องศา เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าจะกินที่ก็ทำให้ตรงนึงมันก็จะไวว่าแต่นี้เขาจะได้กินก็จะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงให้ได้ความร้อน400ถ้าเกิดไม่ถึง400แป้งจะไม่ฟู
ทาทั่วแล้วก็ใส่
ต้องให้ได้400
ชีสเอาไว้ด้านบนก็ได้พอดีแล้วได้ละ
เราจะใส่ปูอัด
นั่นเปิดถูกต้อง
อันนี้ใส่อะไรอีกอะ
ใส่ใจอย่างว่าอร่อย
เหรอ
ใช่
เราต้องปรุงไหมมีรสดีมีอะไรใส่ไหม
ตามที่เราชอบเลยครับชอบกินอะไรก็เลยละ
เนา
<laughs> ได้เลย
บีบมะนาวสักนิดนึง
มีแฮมด้วย
นั่นแน่
พี่กายชิมฝีมือหนูปะเนี่ย
จ้าดิ
นี่อันนี้พริกหวานค่ะ
ต้องชิมก่อนเผื่อเขาโม้ หวานหรือเปล่า
พี่ลองก่อน อันนี้ก็เป็นสับปะรด
ไอพริกมีพริกน้อย นอกจากพริกสุกๆนี่ก็หวาน
ก็ไปถึงที่ว่าร้อนมันร้อน เจ๊อีกมาสิ
เรียบร้อย
ต่อไปเป็นชีสนะคะ
ชีส อันนี้มือหยิบได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะใช้มือหยิบแล้วก็โรยทั่วได้เลย
ดูแล้วก็ พอไหมพวกบางๆเพราะผมสุกอยาก
บางๆได้ อันนี้มันละลายแล้วมันใส่ได้
ได้อีก
มะขามเปรี้ยวครับกินได้เลยครับจิ้มกับกะปิอร่อยมีกะปินะกะปิจะทำจากกุ้งแถวๆนี้ทำเอง เดี๋ยวพี่เอากะปิให้กะปิอร่อยมากเลย
ชีส
โอเค
แล้ว
สุดยอดวัฒนธรรมเราจะต้องกินด้วยใบตอง เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราเอาพิซซ่าวางนี้เสร็จแล้วเราต้องตัดขึ้นมาเราจะเอาใบตองรองแล้วกินด้วยใบตองแล้วใช้ด้วยมือ
จะกินได้ไหม
สุดยอดอร่อยนะครับ
ฝีมือหนูต้องอร่อยอยู่แล้ว
เอาใส่อีกหน่อยดีกว่าชีสใส่นิดแต่เพียงว่าให้มันกระจายทั่วนะแต่อย่าให้มันกระจุกกระจุกกันเดี๋ยวมันไม่สวย กระจายตลอดได้
อืม
ได้ โอเค
เดี๋ยว เอาแปลเข้าเตากัน
โอเคใช้ได้ละ ได้ค่ะได้ค่ะโอเค เอาแป้งออกมาได้เลยเอาแป้งออกมาเลยเอามาขยายตัวก่อน
ไม้ตียุงมันใหญ่
ครับอันนี้เป็นไม้
ใช่ไหมที่
ไม้เท้าตีสุนัขไม่ใช่ <laughs> ไม้ทำใส่พิซซ่า
อ๋อเหมือนไอ้ดูซึงอคงอะองค์หญิงพัดเหล็กอะ
เออเออใช่ใช่หัวคงหัวคง
เฮ้ยพี่ดูเคยดูคลิปทำเงี้ย ที่ถือกล่องเลยอะ
มาทำไม ใช่
ว้าวสุกแล้วน่ากินอ่ะ
ใช่
ดึงออกมา
นี่มาดูใกล้ๆ
ดึงออกมาได้เลยครับเดี๋ยวความเย็นมันจะความนั้น
น่ากินอ่ะ นี
ว้าวไหม้ไปแต่แผลพริกมันฟูขึ้นมา
่ น่ากินมากอ่ะ
อืม
โอเค
อุ้ย
ครับรอครับ
ไม้ไปเลยเนี่ย เอ้ย
โอเค
อยากลองอ่ะ
ไอ้
นี่ฉาปู
ใช่
ฉาปูเสร็จตกงานก็มาเสียบสะ
เขาตัดยังไงตัดยาวอย่างนี้ใช่ไหม
ตัดยังไงอะกี่คนนะ
ได้
หนึ่งห้าคน
ได้
รู้สึกนี้
ให้มันกรอบอะแบบขอบมันกรอบกรอบกรอบเลย แบ่งหกไหม
แป้งมันไม่ต้องใส่
แบ่งหกนี่เลย อ๋อหรือแบ่งแปด
แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ น่ากินนะ
อืม
หน้าตาน่ากินอ่ะ
ใช่นะแบบมันน่ากินมากนะแต่ถ้าไปซื้อที่ตลาดหน้าตางี้ผมก็ไม่กินหรอกครับ
เพราะว่า
ก็มันไม่เป็นแห่ไปกล้าซื้อกินด้วยนะแต่ถ้าเราทำกินเองเฮ้ยแม่งน่ากินว่ะ แบบ feel มันเปลี่ยนไปเลยอะ
อุ้ยร่วงหมดละ
จากที่ตลาดแบบดูไม่น่ากินอะแต่ถ้ามาทำเองเฮ้ยแม่งน่ากินว่ะ
พี่ลองชิมก่อน เนี่ย มีฟูด้วยอ่ะ
ต้องใส่ใบตองบอกใส่ใบตอง ช้อนมา เกียงเกียง นี่
มันมีซอส
ต้องซอสเลยเหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้มันร้อน
ยังไง
เหมือนที่บอกไปตอนแรกอะ ถ้าพี่ซื้อตลาดพี่ก็ไม่ซื้อกิน
รสชาติ รสชาติเป็นไง
ไม่ถึงยังไม่ถึงไอ้
ซอส
ซอสที่เราทา
มันต้องมีซอสอีก นี่ไงเห็นตัว
อืมยืด
ชีสยืด
อืม อร่อยนะ
อร่อยไหมแป้งนุ่มไหม
อร่อย ตั้งแต่กินพิซซ่ามานะครับอันนี้อร่อยที่สุด
ใช่เหรอ
ใช่เพราะพี่เพิ่งกินพิซซ่าครั้งแรก
ไม่ไหว
<laughs> อะไรที่เราทำเองอ่ะ มันอร่อยอยู่แล้ว ถึงมันจะไม่อร่อยแต่มันก็อร่อย อร่อยนะพี่ว่าอร่อยนะ ต้องลองมาทำกินเองครับ
อืม
อร่อย
อร่อยมันไม่เลี่ยน
อืม เหมือนเรา หัดวาดรูปครั้งแรกอ่ะ มันอาจจะไม่สวยคนอื่นอะมองไม่สวยแต่เราภูมิใจในมันมากเลยใช่ไหม อันเนี้ยอร่อย
ใช่
อร่อย
ต้องลองทำกินเองเนาะ
ต้องลองมาทำกินเองครับที่ไหน
บ้านบาดิน
สุพรรณ
ออร์แกนิกสุพรรณนะคะ ร้านเลย